เมื่อเวลา 14:20 น.ของวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชันศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสมุทรสาคร ซึ่งเปิดให้บริการรับลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับกลุ่มร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไปค่ะโดยตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนมีร้านค้าและผู้ประกอบการรายย่อยมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ยวันละกว่า100ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยได้ให้บริการและคำแนะนำอย่างเต็มที่ แม้บางวันจะต้องปิดให้บริการช้ากว่าเวลาปกติ เพื่อรองรับผู้มาลงทะเบียนจำนวนมากค่ะ ด้านร้อยตำรวจเอกเขตรัชชันศิลป์ได้กล่าวชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ พร้อมเชิญชวนให้ร้านค้าพ่อค้าและแม่ค้าที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเพื่อร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้มีความคึกคัก และเพิ่มโอกาสทางการค้าให้ดีขึ้น โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ค่ะ
มาลงทะเบียนนะครับโครงการคนละครึ่ง plus นะครับสำหรับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้นะครับโดยสามารถเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกได้ในวันที่ 29 ตุลาคมนะครับวันสุดท้ายที่สุดโครงการนี่คือ 31 ธันวาคมนะครับสำหรับร้านค้านะครับรอบนี้ให้สิทธิ์ถึงหาบเร่แผงลอยแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนะครับหาบเร่แผงลอยรถเข็นนะครับหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะครับท่านลงมาร่วมลงทะเบียนเป็นร้านค้าเข้าร่วมโครงการนะครับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 68 นะครับจนถึง 19 ธันวาคม 68 เลยครับยังลงทะเบียนได้อีกยาวนานแต่ถ้าเริ่มเร็วท่านก็สามารถมีประชาชนที่มีสิทธิ์นะครับไม่สามารถใช้บริการของท่านได้ครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวสมุทรสาครนะครับช่วยกันมานะครับรัฐบาลตอนนี้ให้เงินอุดหนุนมาคนละโครงการคนละครึ่ง plus ครับ
ด้านประชาชนที่เป็นร้านค้าที่มาลงทะเบียนวันนี้บอกว่า โครงการคนละครึ่ง plus เป็นโครงการที่ดี และเชื่อว่าจะทำให้เกิดการใช้จ่ายหมุนเวียนเงินได้มากขึ้น ซึ่งเท่าที่พูดคุยกับกลุ่มร้านค้าด้วยกันก็พบว่าทุกคนตื่นตัวมากขึ้นค่ะ
ดีดีมากเลยค่ะถ้าถามว่ามีโครงการเนี่ยทำให้ ผลตอบรับดีมากมีรายได้เพิ่มเข้ามาในตัวเราเยอะขึ้นช่วยพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มเล็กๆได้ ตื่นตัวกันตอนนี้ก็คือทุกคนพร้อมที่แบบว่าอยากจะทำ
คิดว่าดีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเรามีโครงการอย่างเงี้ยมันเป็นการที่กระตุ้นร้านค้ากับลูกค้าเนี่ยให้มีการซื้อขายได้มากขึ้นแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย100%ไงเพราะรัฐช่วยครึ่งหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการซื้อมากขึ้นอยู่แล้วอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเรามีเจ้าหน้าที่ของรัฐมา support ในแต่ละธนาคารหรือสาขาใช่ปะ มาสักหนึ่งท่านเนี้ยให้ทางหน่วยงานมอบอำนาจมาเผื่อว่ามีท่านอื่นเขาไม่สามารถไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านได้หานายอำเภอได้ก็ให้มาเซ็นณตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับร้านค้าหรือลูกค้าได้มากขึ้น
สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus สามารถเตรียมตัวเข้าลงทะเบียนได้ในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ และเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 29 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ